ปัจจุบันประเทศไทยมีอัตราการเกิดอุบัติเหตุทางถนนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ที่ผ่านมาองค์การอนามัยโลกได้จัดให้ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่มีอัตราการเกิดอุบัติเหตุสูงเป็นอันดับเก้าของโลก มีคนไทยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนปีละประมาณ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย คิดเป็น สามสิบสองจุดเจ็ด คนต่อประชากร หนึ่งแสน คน เฉลี่ยแล้วมีคนไทยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุชั่วโมงละ สาม คน ซึ่งถือว่าเกินค่าเฉลี่ยของโลกถึง สอง เท่า อุบัติเหตุทางถนนไม่ได้ส่งผลกระทบต่อผู้ที่ประสบภัยเท่านั้น แต่ยังก่อให้เกิดความสูญเสียต่อทางด้านเศรษฐกิจและสังคมไทยโดยรวมอย่างมหาศาล ขณะที่สถาบันวิจัย ที ดี อาร์ ไอ ได้คำนวณมูลค่าความสูญเสียจากการเสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุจราจร เกิดความสูญเสียคิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจราว ห้าแสนล้านบาทต่อปี สาเหตุหลักก็คงเกิดจากการขับรถเร็วเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด การเมาแล้วขับ และการขาดวินัยไม่เคารพกฎจราจร ความปลอดภัยบนท้องถนนสร้างได้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ลดชีวิตที่สูญเสียได้แน่นอน หากทุกคนเรียนรู้และปฏิบัติตนด้วยความระมัดระวัง ครอบครัวจะเป็นสุขหากทุกคนมีความปลอดภัย